พอจะอธิบายได้หน่อยไหมฮะสารที่ใส่และน้ำสีน้ำเงินสีฟ้า
คือคงไม่ลงไปในรายละเอียดทางวิชาการนะครับ แต่ว่าก็เรียนว่าเขาก็เป็นขั้นตอนอยู่ ซึ่งผมกำลังให้เขา ทำ คลิปอธิบายขั้นตอน นะครับ เดี๋ยวคงจะทำให้เรียบร้อย จะให้เข้าใจง่ายๆ ว่าเขาฉีดน้ำเปล่าตอนไหน แล้วก็มาฉีดสีตอนไหน แล้วก็มาฉีดน้ำผสมสารเคมีตอนไหน แล้วสารเคมีนั้นน่ะมันมีผลอะไรอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวให้เขาทำให้ จะให้เป็นทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ
แต่ว่าเป็นสารที่สากลใช้ในการสลายการชุมนุม
เป็นสารที่สากลใช้ครับ
ผบ.
ผอตอนนี้
คะสถานการณ์ณปัจจุบันนี้ค่ะแล้วก็การนัดรวมตัวของม็อบทุกเย็นแบบเนี้ยพรกฉุกเฉินจะตอนเนี้ยที่ใช้อยู่ในขณะนี้เพียงพอไหมคะหรืออาจจะต้องยกระดับกฎหมายไหมคะ
คือ ทุกวันนี้ที่ชุมนุมผิดพรกฉุกเฉินทุกวันผิดทุกวันนะครับ ก็เรียนว่าเจ้าหน้าที่ก็ต้องดำเนินคดี กับผู้ที่ฝ่าฝืน ซึ่งฝ่ายที่ดำเนินการ สอบสวนทางคดีอาญาเขาก็ดำเนินการอยู่ นะครับ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยก็คงต้องไปดูว่าใครจัดชุมนุมอะไรที่ไหนยังไงเขาก็ดำเนินคดีของเขาไป นะครับ การดำเนินคดีอาญามีอยู่แล้วนะครับมีอยู่แล้ว จะถามว่า จะต้องยกระดับกฎหมายหรือไม่เนี่ย ผมเรียนนะครับ ผมพูดหลายครั้งแล้วว่า กฎหมายหรือกฎกติกาอะไรก็แล้วแต่ ถ้าคนไม่ยอมรับเนี่ย มันก็ ผลบังคับเนี่ย มันก็ยากที่จะทำอย่างนั้นนะครับ เรายกระดับขึ้นไป แต่ถ้าเกิด ไม่สนใจกัน มันก็ถามว่าได้อะไรขึ้นมานอกจาก ได้โทษทางอาญาหรืออะไรแบบนี้อย่างนั้นหรือเปล่านะครับ ผมคิดว่า เราอยู่ที่ความเข้าใจกันดีกว่า แล้วก็กฎหมายเนี่ยออกมาเพื่อให้อำนาจเจ้าหน้าที่กรณีจำเป็นจริงๆ ว่าจำเป็นจะต้องใช้มาตรการพิเศษกว่ากฎหมายปกติเพื่อบังคับ เราก็ต้องใช้ นะครับแต่ถามผมว่าผมคิดว่า ยกระดับเกินกว่านี้ในถึงวันนี้ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นเห็นคน แล้วก็อธิบายเหตุการณ์โดยคาดการณ์ไปเองอะไรเงี้ยพอสุดท้ายมันไม่ใช่อย่างที่คิด ท่านก็ทำข่าวต่อได้อธิบายว่าพอสุดท้ายแล้วครับไม่ใช่นะครับ อะไรแบบนี้อย่างเมื่อกี้มีน้องถามว่าเห็นมีรถน้ำมา ผู้สื่อข่าวก็ไลฟ์สดไปว่ามีรถน้ำมาแล้วนะไม่ทราบว่าเจ้าหน้าที่กำลังจะเตรียมใช้กำลังหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่พอถึงจบเรื่องนี้ไม่มีการใช้ท่านก็ทำข่าวต่อไปได้ว่าสุดท้ายเนี่ยไม่ใช่ เป็นการสลายนะหรือไม่ใช่การยึดพื้นที่นะไม่ใช่การปฏิบัติของเจ้าที่เป็นการ เตรียมการตามปกติของเขาก็จบไปก็เท่านั้นเองนะครับเพราะนั้นก็ว่า ในสภาวะนี้เนี่ยไม่ใช่สภาวะปกติของบ้านเมือง เป็นสภาวะที่รัฐบาลประกาศใช้พรกฉุกเฉิน เพราะฉะนั้นการสื่อการเสนอข่าวสารต่างๆ ก็ให้ยกระดับในการเพิ่มความระมัดระวัง นะครับ ขอให้พึงระลึกไว้ว่า มีข่าวสารใดที่ท่านทำไปแล้ว แล้วก็คิดว่าเอ๊ะมันจะมีส่งผลกระทบ ก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับ แล้วเจ้าที่ก็จะติดตามดู แต่ว่าในเสรีภาพพื้นฐานที่ทำด้วยสุจริตนะครับ ท่านทำได้เต็มที่ไม่ต้องห่วงนะครับ
ท่านผบครับเท่าที่ดูณขณะนี้ผบ.ตรผบ.บอกว่ามีสื่อไหนไหมครับที่ค่อนข้างจะล่อแหลมหรือ